สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพบกันในบทประพันธ์เรื่องบัวสี่เหล่านะคะ เพื่อประกอบการเรียนเรื่องบัวน้อยค่อยคลี่บานค่ะ บัวพ้นน้ำมีปัญญาน่ายกย่อง บัวปริ่มน้ำปัญญารองต้องครวญใคร่ บัวใต้น้ำปัญญาน้อยด้อยกว่าใคร บัวจมน้ำมืดหม่นไหม้ไร้ปัญญา นะคะ บัวสี่เหล่าก็ประกอบด้วยหนึ่ง บัวพ้นน้ำนั่นคือคนที่มีปัญญาเลิศประเสริฐกว่าผู้อื่นนะคะสองบัวปริ่มน้ำคือปัญญารองลงมาจากบัวพ้นน้ำนะคะ ต้องมีความพยายามมากขึ้นสามบัวใต้น้ำปัญญาลดน้อยลงมาอีก นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มความมานะพยายามกว่าคนสองประเภทแรก และสุดท้าย บัวใต้ตม หรือบัวจมน้ำนะคะ คนประเภทนี้ น่าสงสารมากนะคะ เพราะเป็นผู้ที่ไร้ซึ่งปัญญาไม่มีความคิดอะไรเลย เพราะฉะนั้น เรารู้เรื่องบัวสี่เหล่าแล้ว นักเรียนอยากจะเป็นบัวเหล่าใด เราเลือกได้นะคะ ครูเชื่อว่า ลูกๆทุกคนคงจะเลือกเป็นบัวพ้นน้ำ เพราะเราจะเป็นผู้ที่มีปัญญาน่ายกย่องนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ